เปิดเผยข่าวลือที่น่าสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาระบบสแกนใบหน้าของ Samsung จะมีอะไรใหม่ใน Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ที่ทำให้เราไม่อาจรอช้าได้ วันนี้เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในเรื่องการป้องกันไม่ปลอมแปลงของเครื่องมือถือขนาดใหญ่ต่อไปนี้ เมื่อพูดถึงการป้องกันไม่ปลอมแปลงบนเครื่องมือถือ หลายคนอาจจะคิดถึงการสแกนลายนิ้วมือหรือการใช้รหัสผ่านเพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของตนเอง แต่ Samsung กำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้การป้องกันไม่ปลอมแปลงของ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกครั้ง มาดูกันว่าเทคโนโลยีใหม่นี้จะทำงานอย่างไร และมันจะมีผลกระทบต่อการใช้งานของเราเป็นอย่างไรบ้าง ตามข่าวลือที่เผยแพร่ออกมา Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra จะมีระบบสแกนใบหน้าใหม่ที่เรียกว่า Polar ID วี หนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นระบบการยืนยันตัวตนด้วยแสงโพลาไรซ์ระบบนี้จะใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL Vision ด้านหน้า และรูทีน Secure Enclave ใหม่ที่มีชื่อว่า BioFusion Core เพื่อตรวจสอบสิทธิการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน แต่ข้อดีของระบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันไม่ปลอมแปลงเท่านั้น แต่ยังมีประสิทธิภาพในการปลดล็อกที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับระบบสแกนใบหน้าที่ใช้กล้องหน้าเดิมการปลดล็อกด้วยระบบ Polar ID จะมีเวลาแฝงในการปลดล็อกเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิวินาที และยังมีการป้องกันการปลอมแปลงที่ดีกว่าเดิมด้วย เทคโนโลยีใหม่นี้จะทำงานอย่างไร ระบบ Polar ID จะใช้เอกลักษณ์ของโพลาไรซ์ความละเอียดสูงบนผิวหนังของผู้ใช้งานเพื่อตรวจสอบสิทธิการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว ซึ่งทำให้การปลดล็อกด้วยใบหน้าปลอดภัยยิ่งขึ้นเท่านั้นนอกจากนี้ ระบบนี้ยังสามารถใช้งานได้ในสภาพแสงส่วนใหญ่แม้ว่าจะสวมหน้ากากหรือแว่นกันแดดก็ตาม แต่ข้อสงสัยก็ยังคงอยู่ว่า จะมีการใช้เทคโนโลยีนี้ใน Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra จริง ๆ หรือไม่ ตอนนี้ Samsung กำลังพัฒนา S ยี่สิบหก Series ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก และยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนา S ยี่สิบเจ็ด Ultra อย่างแน่นอน เพียงแค่คิดถึงว่าเราอาจจะได้ใช้งานเทคโนโลยีใหม่นี้ในอนาคตก็ทำให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจ แต่เราก็ต้องรอคอยข่าวสารอย่างต่อเนื่องจาก Samsung เพื่อรู้ว่าเทคโนโลยีนี้จะมีอยู่จริงหรือไม่และว่าจะมีการใช้งานใน Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra หรือไม่ คุณคิดยังไงกับเทคโนโลยีใหม่นี้ คุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อการใช้งานของเราเป็นอย่างไรบ้าง มาร่วมพูดคุยกันในกลางคนรักเทคโนโลยีเหมือนกัน